นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ 28 เซรุ่ม ดีชั่ว ยึดมั่นในคุณธรรม สัตว์ประหลาดรูปร่างบิดเบี้ยวนั้นมีความสูงราวๆ 2.5 เมตร ได้ปรากฏตัวออกมาจากพุ่มไม้ สาเหตุที่รูปร่างบิดเบี้ยวเช่นนี้ เป็นเพราะว่าร่างกายของสัตว์ประหลาดตัวนี้เต็มไปด้วยเนื้องอกเล็กใหญ่จำนวนมาก จนกระทั่งส่งผลให้แขนขาทั้งสี่และร่างทั้งร่างของมันบวมปูดไปด้วยเนื้องอกเหล่านี้ จนบิดเบี้ยวและน่าอัปลักษณ์จนหาที่เปรียบไม่ได้ นอกจากร่างกายของมันแล้ว ใบหน้าซีกซ้ายของสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวตัวนี้ ยังมีก้อนเนื้องอกที่ปูดบวมขึ้นมาอีกหลายก้อน จนมองไม่เห็นเค้าโครงเดิม เหลือเพียงบางส่วนที่ไม่ถูกก้อนเนื้องอกปูดบวมขึ้นมาจนยังพอมองออกว่าเป็นมนุษย์อยู่บ้าง แต่มันเหมือนกับสัตว์ประหลาดที่กลายพันธุ์มาจากผลกระทบของเชื้อไวรัส หรือไม่ก็รังสีบางอย่างในหนังสยองขวัญยังไงอย่างนั้น สร้างความหวาดกลัวจนตัวสั่นงันงกอย่างมาก สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าก็คือ ในเวลานี้เนื้องอกที่อยู่บนร่างกายของสัตว์ประหลาดรูปร่างบิดเบี้ยวไปทั้งตัวนี้ ได้กลายเป็นสีม่วงดำ อีกทั้งเนื้องอกบางที่ก็เริ่มเน่าเปื่อยขึ้นมา แล้วยังส่งกลิ่นเหม็นเน่าที่เป็นเอกลักษณ์ของซอมบี้แผ่กระจายออกไปอีกด้วย เห็นได้ชัดว่าติดเชื้อไวรัสขั้นรุนแรงแล้ว แต่ยังมีบางอย่างที่ยังรู้สึกแปลกอยู่บ้าง นั่นคือเห็นได้ชัดว่าสัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างบิดเบี้ยวนี้ ติดเชื้อไวรัสขั้นรุนแรง แต่นอกจากเนื้องอกที่อยู่เต็มตัวนั้นแล้ว ยังมีบางส่วนของร่างกายที่ยังไม่ถูกปกคลุมไปด้วยเนื้องอกนั้น ยังคงรักษาความเป็นมนุษย์ไว้อยู่ ไม่มีทีท่าว่าจะติดเชื้อแต่อย่างใด แม้กระทั่งใบหน้าซีกขวาที่ไม่มีเนื้องอกเหล่านั้น มีดวงตาที่ยังคงรักษาแววตาสุขุมเยือกเย็นเอาไว้อยู่ ซึ่งแตกต่างจากตาซ้ายที่แดงฉานเต็มไปด้วยความดุร้ายและความบ้าคลั่ง ทั้งหมดนี้ดูเหมือนว่าร่างกายที่บิดเบี้ยวภายในของสัตว์ประหลาดตัวนี้ จะยังมีพลังงานบางอย่างที่กำลังต่อต้านเชื้อไวรัสซอมบี้อยู่ เพื่อรักษาความบริสุทธิ์ของเขาเอาไว้ นี่มันตัวอะไรกันเนี่ย ในขณะที่กำลังมองสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ที่บิดเบี้ยวร้ายแรง แต่ยังกลับรักษาเอกลักษณ์เฉพาะของมนุษย์ไว้ตัวนั้น หัวคิ้วของควางซางก็ขมวดขึ้นมาทันใด พร้อมกับแววตาแห่งความสงสัยที่ปรากฏขึ้นมาในดวงตาคู่นั้น เขาสังเกตเห็นว่าเมื่อสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวตัวนี้ปรากฏตัวขึ้นมา สุนัขกลายพันธุ์ที่เดิมทีตั้งใจจะมาขวางเบื้องหน้าของพวกเขา พร้อมกับส่งเสียงคำรามออกมาไม่หยุด ราวกับได้เจอเจ้านายของตัวเอง ไม่เพียงแต่สามารถทำให้หยุดคำรามได้แล้ว อีกทั้งยังกลับไปยืนอยู่ข้างกายของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้น แล้วล้อมรอบเขาไว้ หรือว่าสัตว์ประหลาดที่บิดเบี้ยวตัวนี้จะเป็นคนควบคุมสุนัขกลายพันธุ์เหล่านี้ เมื่อคิดได้ตรงนี้ ในใจของควางซางก็เคร่งขรึมขึ้นมาทันที สุนัขกลายพันธุ์ 7-8 ตัวนี้ บวกกับสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวที่มีพละกำลังที่ไม่อาจรู้ได้ตัวนี้ ถ้าเกิดต่อสู้กับมันไปแล้วก็ เกรงว่าจะไม่สามารถปกป้องหลิวซินและคนอื่นๆให้ปลอดภัยไว้ได้ และในเวลาเดียวกัน สุนัขกลายพันธุ์และสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวตัวนั้น ได้สร้างความหวาดกลัวให้กับหลิวซินและคนอื่นๆในกองทัพอย่างมาก ดังนั้นถึงแม้ว่าพวกเขาได้เล็งปากกระบอกปืนไปทางสุนัขกลายพันธุ์และสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวตัวนี้แล้วก็ตาม แต่ก็ยังไม่มีใครกล้าเหนี่ยวไกออกไปสักคนเดียว ถึงอย่างไร พวกเขาก็สามารถรับรู้ได้อย่างชัดเจนภายในใจ หากมีคนเหนี่ยวไกปืนออกไป สุนัขที่น่ากลัวเหล่านั้น และสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวสยองขวัญตัวนั้น ก็คงจะรีบเข้ามาโจมตีพวกเขาอย่างแน่นอน ในช่วงเวลานี้ บรรยากาศรอบตัวของกองทัพเหล่านี้ก็ได้หยุดชะงักไปในทันที โอ้ น่าหลิว แต่ทว่าในเวลานี้ สัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวตัวนั้นกลับมองมาที่ตัวของหลิวชิง แล้วอ้าปากพูดขึ้น น้ำเสียงที่แหบแห้งจนฟังได้ยากยิ่งเช่นนี้ของเขา ราวกับกล่องเสียงนั้นได้พังทลายลงไปแล้ว หลังจากที่ได้ยินเสียงพูดของเขา ทุกคนที่อยู่ในที่แห่งนั้นก็ตื่นตกใจขึ้นมาทันที สัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวตัวนั้น พูดได้อย่างไม่น่าเชื่อ อีกทั้งยังดูเหมือนจะรู้จักหลิวชิงอีกด้วย ได้คือ โกวางหลุน เมื่อได้ยินสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวตัวนั้นเรียกชื่อของตัวเอง หลิวชิงก็อึ้งงันไป แต่ไม่นาน เขาก็เห็นเงาที่คุ้นเคยของใบหน้าเพียงครึ่งหนึ่งนั้น ใบหน้าของเขาก็ถอดสีลงทันที ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงประหลาดใจว่า ทำไมนายถึงกลายเป็นร่างบ้าๆนี้ล่ะ หลิวชิงรู้จักสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวตัวนี้ โกหวังหลุน และในเวลาเดียวกัน เมื่อได้ยินคำว่าโกหวางหลุน3คำนี้ หลิวซินเองก็ตกใจเช่นกัน หลังจากนั้นก็หันไปพูดกับควางซางที่อยู่ทางด้านข้างว่า โกหวางหลุนคือผู้เชี่ยวชาญในการฝึกสุนัขของเขตป้องกันประเทศ ชื่อจริงๆคือหวางหลุน เพราะเขาดูแลสุนัขทหารเป็นจำนวนมาก ดังนั้นก็เลยถูกเรียกว่าโกหวางหลุน เมื่อพูดถึงตรงนี้ หลิวซินก็อดที่จะขมวดคิ้วไม่ได้ คิดไม่ถึงว่า เขาจะกลายเป็นรูปร่างแบบนี้
คืนที่ฟ้าร้อง ฉันเป็นห่วงสุนัขมาก กลัวว่ามันจะตื่นกลัว จึงได้เข้าไปยังบ้านสุนัข คิดไม่ถึงว่าพวกมันจะเข้ามากัดฉัน
บางทีนี่อาจเพราะได้รับเชื้อไวรัสเข้าไป ดูเหมือนจิตใจของสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวตัวนี้จะยังสับสนและฟั่นเฟือนอยู่ไม่น้อย เพียงพูดออกมาแค่2ประโยค ก็ดูเหมือนจะได้รับความเจ็บปวดอย่างรุนแรง ก่อนระเบิดความโกรธบ้าคลั่งออกมา
พวกมันกัดฉัน มันทำให้ฉันกลายเป็นแบบนี้
ในเสียงแห่งความโกรธนั้น มือซ้ายที่ปกคลุมไปด้วยเนื้องอกราวกับพวงองุ่นขนาดใหญ่ของสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวตัวนั้น ก็ได้ทุบไปบนหัวของสุนัขกลายพันธุ์ตัวหนึ่ง สิ่งที่ทุกคนคาดหวังไว้ก็คือ ถึงแม้ว่ามือซ้ายของสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวตัวนี้จะบิดเบี้ยวอย่างสมบูรณ์ก็ตาม แต่พละกำลังของเขากลับน่ากลัวอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ก่อนที่เสียงระเบิดอันรุนแรงดังขึ้น ยังไม่ทันที่สุนัขกลายพันธุ์ตัวนั้นจะได้ส่งเสียงร้องน่าเวทนาออกมาแต่อย่างใด หัวของมันก็แตกกระจายด้วยแรงทุบจากกำปั้นของสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวตัวนั้น แม้กระทั่งร่างกายที่แข็งแรงของมัน ก็ถูกกำปั้นที่เต็มไปด้วยเนื้องอกของสัตว์ประหลาดตัวนั้น ทุบจนกลายเป็นซอสเนื้อ พร้อมกับแรงสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วพื้นดิน เมื่อเห็นภาพนั้น สุนัขกลายพันธุ์ตัวอื่นๆ ก็ทยอยส่งเสียงคำรามด้วยความหวาดกลัว แต่แล้วพวกมันก็ได้รับพลานุภาพบางอย่าง หรือไม่ก็การถูกควบคุมบางอย่าง จึงไม่กล้าที่จะหนีจากสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวตัวนั้นไป และยิ่งไม่กล้าแม้แต่จะต่อต้าน อีกทั้งไม่เพียงแต่สุนัขกลายพันธุ์เหล่านี้เท่านั้น ดูเหมือนซอมบี้ธรรมดาที่กำลังรวมตัวโอบล้อมกันเข้ามา จะได้รับพลานุภาพบางอย่างเช่นกัน จึงไม่กล้าที่จะก้าวเข้ามาแม้แต่เพียงก้าวเดียว เมื่อเห็นสิ่งนี้แล้ว คาดการได้ว่า พลังอำนาจของสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวตัวนี้จะต้องสูงกว่าซอมบี้ขั้นสูงอีกหลายเท่า ดูเหมือนว่าสุนัขกลายพันธุ์ที่ถูกกำปั้นทุบจนตายนั้น มาจากอารมณ์ด้านลบจำนวนไม่น้อยที่แผ่ขยายออกมาจากเจ้าสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวตัวนี้ ดังนั้นหลังจากหายใจเร็วเพียงไม่กี่ครั้ง ในที่สุดเขาก็สงบลง ระบบ เจ้าหนุ่มคนนี้เป็นคนหรือว่าซอมบี้กันแน่ และในเวลาเดียวกัน ในขณะที่มองไปทางสัตว์ประหลาดที่สูญเสียสติปัญญาไปแล้วนั้น ควางซางก็ยิ่งเพิ่มระดับความสงสัยมากขึ้นไปอีก
จากการวิเคราะห์ของระบบ สิ่งมีชีวิตตัวนี้น่าจะถูกสุนัขกลายพันธุ์เหล่านั้นโจมตีในขณะที่ยังตื่นตัว ดังนั้นจึงก่อให้เกิดไวรัสขั้นรุนแรง เพียงแต่ว่าพลังงานที่อยู่ภายในร่างกายของเขา คงจะปกป้องสภาพจิตใจภายในของเขาไว้ได้ในระดับหนึ่ง ดังนั้นเขาจึงกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ครึ่งคนครึ่งซอมบี้ยังไงล่ะ
หลังจากตื่นขึ้นมาครั้งนี้ หรือพูดได้ว่าฟื้นคืนกลับมาสภาพเดิม ดูเหมือนระบบจะมีความสามารถในการสแกนบางสิ่งบางอย่างมากขึ้น
ตอนนี้ระดับการติดเชื้อของเขายังไม่ถึงขั้นลึกมาก แต่น่าจะไม่นานแล้วล่ะที่จะกลายร่างเป็นผีดิบเต็มตัว
เป็นอย่างนี้นี่เอง เมื่อได้ยินระบบอธิบาย ในที่สุดฮวางซางก็เข้าใจ ตอนแรกเขาก็ติดเชื้อซอมบี้จากเจ้าลิกเกอร์ด้วยเช่นกัน ถ้าไม่ใช่เขาอาศัยวิชาหลอมรวมเป็นหนึ่งในร่างกายของเขาช่วยกำจัดไวรัสนี้ออกไป ตอนนี้เขาก็คงจะกลายพันธุ์เหมือนกับเจ้าสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวตัวนี้แล้ว
เอากล่องมาให้ฉัน
ในช่วงเวลานี้ สัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวที่ฝืนใจสงบลงนั้น ก็ได้มองไปยังกล่องที่อยู่ในมือของแม่หลิวซิน ก่อนจะเอ่ยเสียงแหบแห้งนั้นออกมา
ไม่งั้นฉันจะฆ่าพวกนาย
ดูเหมือนระหว่างสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวและสุนัขกลายพันธุ์เหล่านี้กำลังสื่อสารอะไรบางอย่าง เมื่อสิ้นสุดเสียงของสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวตัวนี้ สุนัขกลายพันธุ์ที่ล้อมอยู่รอบตัวเขาก็ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างฉับพลัน หลังจากนั้นก็กระจายตัวราวกับล่าสัตว์เข้ามาห้อมล้อมควางซางและคนอื่นๆไว้ กล่อง และในเวลาเดียวกัน ควางซางก็ได้มีปฏิกิริยาตอบสนองได้อย่างฉับพลัน จากนั้นก็มองไปทางกล่องที่อยู่ในมือของแม่หลิวซิน รูม่านตาหดลง ก่อนจะตะโกนออกไปว่า ในกล่องนั่นคือสารละลายเชื้อไวรัสใช่ไหม ถ้าใช่ก็ส่งให้มันไป ของสิ่งนี้จะดึงดูดซอมบี้ตัวอื่นๆให้เข้ามา เนื่องจากสถานการณ์ที่ค่อนข้างวุ่นวาย ดังนั้นเขาจึงลืมเรื่องที่สำคัญที่สุดอย่างสารละลายเชื้อไวรัสไปชั่วขณะหนึ่ง ถ้าของในกล่องนั้นเป็นสารละลายเชื้อไวรัสจริงๆ มิน่าล่ะ สัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวตัวนี้จึงได้มาขวางหน้าพวกเขาไว้ ถึงอย่างไรถ้าพูดถึงระดับในตอนนี้ สัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวตัวนี้ก็เหมือนซอมบี้มากกว่าคนซะอีก ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ควางซางจึงได้เร่งรัดให้แม่ของหลิวซินส่งสารละลายเชื้อไวรัสนั้นออกไป เพราะของสิ่งนี้ไม่เพียงแต่สัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวเท่านั้นที่อยากได้ ลิกเกอร์และไทรันเองก็อยากได้ด้วยเช่นกัน การเก็บไว้ในมือของตัวเองก็เท่ากับดึงดูดความตายเข้ามาสู่ตัว ไม่ได้ แต่ทว่าสิ่งที่ควางซางคาดการไว้ก็คือ เมื่อเผชิญหน้ากับพลังของสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยว แม่ของหลิวซินที่ดูเหมือนจะเป็นผู้หญิงอ่อนแอคนหนึ่งกลับส่ายหน้า สีหน้าของเธอซีดเผือด แต่กลับยืนยันพูดขึ้นต่อไปว่า สารบริสุทธิ์ที่อยู่ในนี้คือสารละลายเชื้อไวรัส แล้วยังเป็นเซรุ่มไวรัสที่สมบูรณ์แบบอีกด้วย ของสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของมนุษย์ ถึงแม้ว่าฉันต้องตาย ก็ไม่มีทางส่งให้เด็ดขาด เซรุ่มไวรัส เมื่อได้ยินแม่ของหลิวซินพูด ทุกคนในที่นี้ก็อึ้งงันไป แม้กระทั่งพ่อของหลิวซินเองก็เพิ่งจะรู้เรื่องนี้เช่นกัน นักวิจัยคนหนึ่งได้ทำการทดลองกับศพ แต่ด้วยความไม่ระวัง ก็เลยผสมยาทดลอง แล้วก็สารละลายเชื้อไวรัสเข้าไปด้วยกันมากจนเกินไป คิดไม่ถึงว่ายาทดลองที่ผสมกันนั้น กลับก่อให้เกิดปฏิกิริยาตอบสนองที่พิเศษเช่นนี้ขึ้น มันเป็นเชื้อที่สามารถฆ่าไวรัสได้ แม่ของหลิวซินพยักหน้า สีหน้าของเธอได้แปรเปลี่ยนเป็นยืนหยัดต่อไป เพราะทุกอย่างเป็นเรื่องบังเอิญ ดังนั้นหากคิดจะสำรองขึ้นมาอีก จึงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ จึงทำได้เพียงแค่ต้องนำเชื้อไวรัสนี้กลับไปทดลองในห้องวิจัยใหม่ สรุปแล้วไม่ว่าจะยังไง ต่อให้ต้องตาย ฉันก็ไม่มีทางส่งเซรุ่มนี้ให้เด็ดขาด รู้แล้ว ถึงแม้จะรู้ว่าการที่แม่ของหลิวซินทำแบบนี้ เท่ากับพาทุกคนไปเจอกับความตายก็ตาม แต่พ่อของหลิวซินในตอนนี้กลับไม่ขัดขวางแต่อย่างใด แต่กลับพยักหน้าแทน สีหน้าแปรเปลี่ยนไปเคร่งขรึมและเด็ดเดี่ยวขึ้นมา หลังจากนั้นเขาก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะหันไปพูดกับลูกน้องข้างกายด้วยเสียงเคร่งขรึมว่า
ด้วยรักษาความปลอดภัยทุกคนรับคำสั่ง ถ้าหากจะต้องลงมือ หน้าที่หลักในตอนนี้ของพวกนาย คือการปกป้องเซรุ่มอันนี้ ต่อให้ฉันต้องตาย ภรรยาฉันต้องตาย ลูกฉันต้องตาย แม้กระทั่งว่าทุกคนไม่ว่าใครต้องตาย แต่เซรุ่มนี้ต้องไม่สูญสลายไปเด็ดขาด ครับผม คนตายได้ แต่เซรุ่มต้องไม่สูญหายเด็ดขาด
เมื่อได้ยินคำพูดของหลิวชิง หน่วยรักษาความปลอดภัยทุกคนจึงตะโกนพร้อมกับกัดฟันออกไป สีหน้าแปรเปลี่ยนเป็นหนักแน่นจนหาที่เปรียบไม่ได้ คนพวกนี้ดิ และในเวลาเดียวกัน เมื่อเห็นภาพนี้ ในใจของควางซาง ราวกับถูกพลังงานบางอย่างเข้าโจมตีอย่างโหดเหี้ยมจนตัวแข็งทื่อไป ในกองบัญชาการก่อนหน้านั้น การปฏิบัติตัวของข้าราชการชั้นสูง และความเงียบของหลิวชิง ทำให้เขารับรู้ได้ถึงความเลือดเย็นและเห็นแก่ตัว แต่ในเวลาเดียวกัน ก็ทำให้เขาเข้าใจนิสัยด้านมืดและความโหดร้ายลึกๆของมนุษย์มากขึ้น รู้ว่าอะไรดี อะไรชั่ว เห็นได้ชัดว่าคนที่เห็นแก่ตัวและเลือดเย็นนั้น กลับเลือกที่จะต่อกรกับสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวตัวนี้อย่างไม่ลังเล เพื่อมนุษยชาติและเซรุ่มไวรัสที่อยู่ในมือตอนนี้ นี่เหรอ คือความขัดแย้งในสันดานมนุษย์ และความดีงามในสันดานมนุษย์ บางที นี่อาจจะเป็นทหารที่ยึดมั่นในคุณธรรมก็เป็นได้
ไม่ให้ก็ตาย
เมื่อเห็นว่าคนเหล่านั้นไม่ยอมส่งกล่องใบนั้นมาให้อย่างแน่นอน ในที่สุด สัตว์ประหลาดร่างบิดเบี้ยวนั้นก็ไม่อาจกดความกระหายเลือดและความโหดร้ายภายในจิตใจได้อีกต่อไป จึงได้ส่งเสียงคำรามออกมาด้วยความโกรธเคือง หลังจากที่เสียงคำรามของสัตว์ประหลาดร่างบิดเบี้ยวนั้นดังขึ้น สุนัขกลายพันธุ์อีก 7-8 ตัว ก็ทยอยส่งเสียงคำรามแล้วพุ่งเข้ามาหาฮวางซาง สงครามนองเลือดที่โหดเหี้ยมได้เริ่มขึ้นแล้ว